สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่แปดธันวานะครับวันนี้ครับ ผมมาเจอในช่วงเลขลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านพี่น้องครับ มา มานำเสนอเป็นตัวเลขอยู่ในกรอบกำลังวันครับ งวดที่ผ่านมา เข้าที่ เก้าหนึ่งนะครับ คู่ชุดแต่ไม่ได้จับคู่ชุดให้อยู่ในตาราง และวันนี้จะมาตัวไหนครับ ตัววิ่ง เข้าที่ตัวรอง ที่ห้าเนาะ มาก็ยังไม่เด่นไม่เด็ดครับเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มนอกกลุ่มที่เด่นมันไม่เข้างวดที่ผ่านมา มาดูงวดนี้ครับ ค่อนข้างที่จะคิดว่าน่าจะมีโอกาสมาสูงอีกสำหรับวันหนึ่งสำหรับเลขลาว สำหรับตัววิ่งมาครับผมจะพาฟังคำเตือนแล้วมาดูตัวเลขในกำลังวันเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้ มันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับเป็นแค่แนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะ สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สุดเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับต่อไปนี้จะเป็นตัวเลขที่ผมจะนำเสนอ มามาดูครับ อันดับที่หนึ่งเข้าไปที่ตัววิ่งก่อนครับงวดนี้ งวดนี้ผมให้วิ่งที่ ให้วิ่งหนึ่งครับ ตัวรองคือเก้าครับ จะได้ตัววิ่งคือหนึ่งกับเก้า ในงวดนี้ ตัวที่ผมจะมาชนผมก็จะเน้นที่หนึ่งตัวนี้แหละครับ มาดูครับจะได้หนึ่งอะไรสำหรับ คู่ชุดมันนะ จะเป็นตัวเลขในกรอบตารางครับพี่น้องครับ เมื่อได้หนึ่งที่สุดเด่น มา หนึ่งนะครับจะอยู่ในตัวนี้ ตัวที่สองคือเก้าตัวนี้ แล้วตัวที่สามก็จะเป็น สี่ตัวนี้ครับในนี้สามตัวนี้เป็นตัวเด่น อืม ตัวที่จะสอดแทรกพี่น้องครับ จะเป็นคู่ชนของมันนะ ในตารางนี้จะวิ่งชนตัวไหนมั่งมาดูครับ มีศูนย์ มีศูนย์มีแปด มีศูนย์มีแปด และสอง สองสามสี่หก กำลังวันเจ็ดกำลังผมตัดไปตัวหนึ่งตัวที่ตัดคือห้า อ่ะใส่ไปก็ได้พี่น้องครับเผื่อใครอยากใช้แต่ผมตัดออกนะ เผื่อใครอยากจะนำไปใช้ แล้วทีนี้ มาดูคู่ชุดมันพี่น้องครับคู่ชุดนะ ตัวต่อไปนี้เป็นเลขสองตัวบนล่างก็จะมาในรูปนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สี่เก้า เก้าสี่ สี่สอง สองสี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สองสี่หกแปดสิบสิบสอง เก้าสี่ไปแล้ว เก้าสองสองเก้า หนึ่งสอง สองหนึ่งอ่ะ นี่คือตัวเด่นที่สุดสองห้าแปดสิบเอ็ด สิบสี่ สิบหกในสิบหกหางนี้มาดูตัวที่ผมจะคัดเด่นนะครับทีนี้ ในสิบหกหางนี้ตัวที่คาดการว่ามันน่าจะมีโอกาสมามากที่สุด ผมไปที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สองสี่ หนึ่งสอง กี่หางและสองสี่ สอง สามห้า สองเก้า สองหนึ่งอ่ะครบองค์ประชุม นี้คือตัวเด่นที่สุดพี่น้องครับในงวดนี้ เด่นที่สุดหนึ่งสองสามสี่ห้า ในห้าหางนี้เด่นที่สุดจาก สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ในเจ็ดหางนี้ตัวเด่นที่สุดคือหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสองสี่สองเก้าหนึ่งสอง ต่อไปจะเป็นคู่ชุดสามตัวบนพี่น้องครับ คู่ชุดสามตัวบน มาต่อกันครับพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งล่างล่างจะต้องติดตัวนี้ ล่างนะครับพี่น้องครับจะต้องมีตัวนี้ติดไว้ จะต้องมีเก้ามีศูนย์ มีหนึ่งติดไว้ในเลขล่างงวดนี้นะ โดยเฉพาะศูนย์กับหนึ่งงวดนี้เด่นมากเลขล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งจะเด่นที่ล่างงวดนี้เก้าเป็นตัวกันตัวรอง มาครับต่อไปจะเป็นคู่ชุดสามตัวบนพี่น้องครับ ถ้าหนึ่งศูนย์มา เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ และเก้า สองสี่ ศูนย์สองสี่ หนึ่งสอง สี่ และเก้าสองเก้า ศูนย์ สองเก้า หนึ่งสองเก้า หมดยัง หนึ่งศูนย์สองสี่เหลือหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า และหนึ่งหนึ่งเก้าอ่ะ จะตามนี้พี่น้องครับจะตามนี้ สายที่เด่นที่สุดคือสายนี้ครับ จะเด่นกี่ตัวครับสามเหลือหกตัว หกตัวนี้เด่นที่สุดครับ อ่ะ ในหกตัวนี้ วัดผลตอนเย็นครับ มาสรุปจับใจความก่อนจะจบกันพี่น้องครับวันนี้ผมให้วิ่งไปที่หนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้าตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์ตัวนี้ ในสามตัว จะต้องมีให้เห็นแน่นอน ถ้าตัวเดียวคือหนึ่งตัวนี้ ลุ้นกันเย็นนี้ครับลุ้นที่หนึ่งตัวนี้อย่างเดียวถ้าหนึ่งไม่มาผมผิดหมดทันทีเลย ผมจะให้น้ำหนักไปที่หนึ่ง ตัวกันก็คือรองคือเก้ากันคือศูนย์ ก็คือชุดนี้แหละครับวิ่งครับ คิดว่าหนึ่งน่าจะมีให้เห็นเย็นนี้คู่ชุดตามนี้ครับถ้าใครชอบก็นำไปใช้โอเคครับนี่คือชุดเลขล่างลาวเลขบนล่างลาวพัฒนางวดนี้ จะมาบนหรือล่างมาลุ้นกันเย็นนี้ให้คำตอบโอเคพี่น้องครับ สำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้นะครับ คำเตือนครั้งสุดท้าย สถิติหรือตัวเลขที่นำมาเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบหรือคิดว่ามันมีในนี้ค่อยนำไปใช้โอเคไหมครับ มาครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ครับขอบทุกคนพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมา งวดนี้ขอให้โชคดีนะครับพี่น้องครับ เอาหนึ่งสี่สี่หนึ่งผมไปไหนเนี่ย พี่น้องครับผมหายหนึ่งสี่ไปตัวหนึ่งโอ้ย เสียดายจังเลยอ่ะผมใส่หนึ่งสี่ไปครับนี่ไงแถวนี้มันเด่นอยู่ในกลางเนี่ย ผมทำตัวแดงไว้หมดแล้วทำไมมันไม่มีหนึ่งสี่สี่หนึ่งโอ้ พี่น้องครับผมฝากหนึ่งสี่อีกนิดนึง ถ้าหนึ่งสี่มา เก้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ นี่หนึ่งสี่ตัวนี้ เพราะตัวที่เด่นมันก็จะอยู่ในแถวนี้อยู่แล้ว ก็จะเป็นหนึ่งสี่ครับ ชุดนี้มาเป็นชุดเด่นด้วยเพิ่มจากตัวนี้มารวมตัวนี้ด้วย โอเคครับมาครับพอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ